วันนี้ผมจะพาทุกท่านเปลี่ยนตู้สองทางเป็นระบบสามทางไปดูเลยครับ วันนี้ผมก็ยกตัวอย่างตู้ลำโพง line array สิบสอง นิ้วหนึ่งใบนะครับซึ่งแต่ก่อนนะครับตู้ตัวนี้ก็ทำในระบบสองทางมีระบบ network นะครับด้านในเพื่อเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะครับที่เล่นในระบบสองทางแล้วอยากหันลองไปเล่นในระบบสามทางเขาทำกันยังไงไปดูกันเลยครับเพื่อเป็นความรวดเร็วนะครับเราผมจะใช้สว่านนะครับในการขันน็อต ผมก็จะถอดตะแกรงออกอย่างที่เห็นนะครับด้านในก็จะเป็นกลางสิบสองนิ้วนะครับผมจะถอดดอกสิบสองออกเพื่อจะนำ network ที่มีอยู่ด้านในถอดออกนะครับเป็น network สองทางนะครับ ผมก็จะทำการเอาลำโพงสิบสองนิ้วออกก่อนนะครับก็ปลดดอกออกก่อนเลยนะครับ อ่านะครับ เป็นแบบ กดเสียบนะครับ ของลำโพงนะครับ อ่าครับดูด้านในครับมันมี network ในตัวนะครับ ผมก็ทำการถอด network เลยนะครับ นะครับซึ่งจะเป็น network สองทางนะครับ อ่านะครับเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะทำการถอดเลยนะครับ ก็จะ เอาเพจด้านหลังออกนะครับ เสียงแหลมนะครับผ่าน C แค่หนึ่งตัวนะครับหรือท่านใดจะไปผ่าน network ก็ได้นะครับคราวนี้เราก็มาทำการต่อเสียงแหลมก่อนเลยนะครับถ้ามองจากด้านหลังแบบนี้ฝั่งซ้ายผมจะกำหนดเป็นเสียงแหลมส่วนฝั่งขวาผมจะกำหนดเป็นเสียงกลางผมต่อเสียงแหลมก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตู้ตัวนี้นะครับมันต่อด้านหลังง่ายนะครับ ตรง C ก็ใส่ขั้วบวกนะครับสีดำก็ใส่ขั้วลบ อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่า นะครับ คราวนี้นะครับก็ทำการ หย่อนสายอีกเส้นนะครับซึ่งสายตัวนี้จะเป็นเสียงกลางนะครับก็ หย่อนลงไปไว้เลยนะครับทำการปิดด้านหลังนะครับ อ่าเพราะว่าดอกมันจะใส่ด้านหน้าครับเราไปใส่ด้านหน้ากันนะครับเดี๋ยวทำการขันน็อตปิดด้านหลังเลยนะครับ ครับก็จะเห็นปลายสายอีกครั้งนะครับฝั่งนี้เราก็ ใส่เสียงกลางนะครับสิบสองนิ้วนะครับ ทำการเอาดอกมาเลยนะครับ ต่อสายให้เรียบร้อยนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับใส่ให้ถูกต้องนะครับผม อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับคราวนี้ผมก็จะทำการ ใส่ดอกลงไปในตู้นะครับ ครับยิงน็อตนะครับ คราวนี้ยิงน็อต ยิงน็อตแล้วก็ยิงไขว้กันก่อนนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับอาจจะเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าตัวนี้มันยิงมาได้นะครับก็คือ ทางช่างทำตู้นะครับออกแบบมานะครับตัวนี้ อ่ะก็เป็นอันว่า เสร็จแล้วนะครับในการทำตู้สองทางเป็นสามทางนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่อยาก เปลี่ยนระบบเสียงของท่านนะครับที่ยังเป็นระบบสองทางนะครับหันมาลองเล่นในระบบสามทางนะครับก็ ลองทำดูนะครับคราวนี้ผมจะทำการปิดฝาตะแกรงนะครับ เราจะไปทดสอบเสียงกันนะครับระหว่าง สองทางนะครับกับสามทางว่ามีความต่างมากน้อยเพียงใดนะครับวิธีการต่อระบบเครื่องในระบบสามทางนะครับว่าต่อยังไงนะครับไปดูกันครับผมครับผมคราวนี้นะครับเราก็มาดูวิธีการต่อใช้งานในระบบสามทางครับก็คือตู้ลำโพงผมต่อจากหลังตู้มาแล้วนะครับก็คือด้านหลังสีเขียวนะครับจะเป็นเสียงแหลมสีแดงจะเป็นเสียงกลางนะครับส่วนตัวนี้จะเป็น ของตู้เบสนะครับ สีเขียวนะครับก็คือใส่ channel ที่หนึ่งเลยนะครับผมจะกำหนดเป็นเสียงแหลมนะครับ channel ที่สองนะครับผมจะกำหนดเป็นเสียงกลางนะครับ channel ที่สามเสียงเบสนะครับ อ่าคราวนี้มาดูที่หลัง cross นะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับผมจะนำมาเปรียบเทียบนะครับก็คือจะมี cross สองตัวนะครับด้านล่างจะเป็น cross ในระบบสองทางนะครับ อาจจะต่อไว้อีกซีกหนึ่งนะครับซีกหนึ่งก็คือเล่นระบบสองทางนะครับส่วน cross ด้านบนนะครับจะเป็น cross สามทางนะครับ อ่าผมต่อไปจากมิกเซอร์นะครับมาเข้าที่ cross เรียบร้อยคราวนี้ผมก็จะมาต่อสายนะครับที่หลัง cross การใช้งานนะครับ cross สามทางเล่นระบบสามทางให้กดปุ่มตรงนี้นะครับออกนะครับผม อ่านะครับเผื่อลูกค้าท่านใดซื้อ cross อ่าสามทางไปกดเล่นสองทางอยู่นะครับถ้าเราจะใช้ในระบบสามทางก็กดปุ่มตรงนี้นะครับออกนะครับผมก็ต่อตามที่เขาเขียนบอกหลัง cross เลยนะครับมีช่อง low ช่อง mid ช่อง high นะครับก็คือเสียบเลยนะครับอ่าผมจะเสียบช่อง high ก่อนเลยนะครับ อ่าผมจะเล่นแค่ ซีกที่หนึ่งนะครับของ cross นะครับ อ่ามาใส่ channel ที่หนึ่งนะครับเสียงแหลมนะครับ เสียงกลางนะครับ นะครับ channel ที่สองนะครับส่วนเสียงเบสนะครับ channel ที่สามนะครับ ผมจะใช้แท่นบนนะครับเป็นเล่นระบบสามทางนะครับส่วนแท่นล่างก็เป็นระบบสองทางนะครับอ่ะคราวนี้ไปดูวิธีการปรับด้านหน้าเครื่องกันครับนะครับมาดูด้านนี้นะครับ อ่าด้านบนจะเป็น cross ระบบสามทางนะครับส่วนด้านล่างเป็น cross สองทางนะครับ ในระบบสามทางจุดตัดของเบสผมจะกำหนดไว้ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ส่วนเสียงกลางนะครับผมจะตัดไว้ที่ประมาณ สามจุดห้า เค ก็คือ สามพันห้าร้อย นะครับก็จุดตัดตรงนี้นะครับไม่ได้เสมอไปนะครับว่าต้องตัดประมาณนี้ครับก็คือตู้แต่ละใบนะมันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับแล้วแต่ตู้นั้นๆนะครับส่วนปุ่ม output นะครับผมจะตั้งไว้ศูนย์ ดี บี ก่อนเลยนะครับส่วนฝั่งนี้ไม่ได้ใช้นะครับผมจะใช้แค่ซีกเดียวนะครับตู้ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นเล่นระบบสามทางนะครับส่วนฝั่งขวานะครับจะเป็นระบบสองทางนะครับ อ่ะคราวนี้มาฟังเสียงกันครับสองทางก่อนนะครับอ่าเสียงที่หนึ่งจะเป็นเสียงกลางนะครับ อ่าก็คือในระบบสองทางกลางแหลมจะออกมาพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือเปิดขึ้นมาก็ออกมาพร้อมกันเลยนะครับ อ่า
ไปกราบหลวงป้าละอีกที ขอพรอีกครั้งละให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน
อ่านะครับ ส่วนสามทางนะครับก็คือจุดเด่นเลยก็คือมันจะสามารถแยกปรับอิสระระหว่างกลางกับแหลมได้นะครับอ่า channel ที่หนึ่งจะเป็นเสียงแหลมนะครับ
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีและคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่นายเบื่อนั่งหลังควาย ไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตาม
เสียงกลางก็สามารถเพิ่มได้เสียงแหลมก็สามารถเพิ่มได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ การทำตู้สองทางเป็นระบบสามทางแล้วนะครับ ก็ลองไปทำตามไปประยุกต์ใช้กับตู้ของท่านได้สำหรับวิธีการทำนะครับเผื่อท่านใดมีวิธีการทำนอกเหนือจากที่ผมทำรีวิวนะครับ ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมขอบคุณครับ